แต่เรารู้ว่า X นั่นไม่ใช่เป็นอะไรที่เราไม่รู้ เรารู้ว่าเราฉลององค์พระคริสต์เจ้าในชีวิตของเรา ช่วงนี้ก็อยู่ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตสมภพหรือว่าคริสต์มาสนั่นเองนะครับ เวลาที่เราเขียนสุขสันต์วันคริสต์มาสเป็นภาษาอังกฤษ บางคนก็เขียนแบบสั้นๆ Merry แล้วก็ X apostrophe นิดนึง Mas เคยสงสัยไหมมันแปลว่าอะไร X เนี่ยไม่ใช่ตัว X ภาษาอังกฤษนะครับ แต่เป็นความหมายของพระคริสต์เจ้าคริสตุส Merry Christmas Merry Christus ก็คือ สุขสันต์วันพระผู้ไถ่ สุขสันต์วันพระมหาไถ่ก็ได้ หรือว่าสุขสันต์เมสไซยาผู้รับเจิมของพระเจ้า ผู้ประกาศพระนามของพระองค์ เราก็เคยเรียนเลขเนาะเวลาทำโจทย์เลข ตัวที่เราไม่รู้เราก็จะใช้คำว่า x บางคนก็เปรียบเปยว่า หลายคนฉลองคริสต์มาสโดยไม่เข้าใจความหมาย เหมือนกับตัว x เนี่ยยังงงๆอยู่แปลว่าอะไร บางคนก็บอกว่าคริสต์มาสคือเทศกาลแห่งการจับจ่ายใช้สอย บางคนก็บอกว่าคริสต์มาสเป็นเทศกาลแห่งความสุข สุขเพราะเห็นไฟเห็นไหมไปที่ไหนก็ประดับประดาไฟสวยงาม หรือเราจะฉลองคริสต์มาสเพราะเป็นเทศกาลสิ้นปี สิ้นปีเราก็ลืมความทุกข์ของปีนี้ที่ผ่านมาออกไปและรับความสุขในปีใหม่ แต่เรารู้ว่า X นั่นไม่ใช่เป็นอะไรที่เราไม่รู้ เรารู้ว่าเราฉลององค์พระคริสต์เจ้าในชีวิตของเราทำไมพ่อเล่าเรื่องคริสต์มาสให้ฟังนะครับ เพราะว่าพระวรสารเนี่ยถ้าเราอ่านแล้วฟังอาจจะแปลกๆทำไมพระเยซูเจ้าทำความดีช่วยเหลือคนตาบอด และพระองค์บอกว่าไม่ต้องไปบอกใคร ไม่ต้องให้เขารู้ เพราะพระองค์ไม่อยากจะแสดงตัวของพระองค์ที่คนตาบอดออกตัวแสลงเลยนะ พระเยซูเจ้ากษัตริย์ โอรสของกษัตริย์ดาวิดพระองค์ไม่อยากให้คนเข้าใจว่าพระองค์จะเป็นกษัตริย์ พระองค์จะล้มล้างชาวโรมัน พระองค์จะครองราชย์พระองค์จะซ่องสุมกำลังอะไรประมาณนั้น นั่นไม่ใช่กษัตริย์ หรือว่าคริสตุสที่พระองค์อยากให้เขารู้จัก แต่พระองค์อยากให้เขารู้จักพระองค์เป็นพระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอด เป็นผู้ประกาศพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าในชีวิตของพระองค์ที่ช่วยเหลือคนยากจน และให้คนยากจนที่ถูกช่วยเหลือนั้นไปประกาศพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าช่วยเหลือกันและกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่กษัตริย์ของชาวโลกที่ทำสงครามมีอำนาจมีตำแหน่ง แต่เป็นกษัตริย์แห่งจิตวิญญาณ กษัตริย์แห่งความรักและการรับใช้ พี่น้องที่รักเราฉลองคริสต์มาส ไม่ใช่แค่การฉลอง แต่เราต้องโอบอุ้มความเป็นคริสต์มาส ความเป็นคริสตุส ความเป็นพระมหาไถ่ความเป็นพระผู้ช่วยรอด อยู่ในชีวิตของเราแต่ละคนด้วยเช่นกัน ความเป็นคริสตชนก็เป็นอย่างนี้นะครับ เราขอและเราได้รับ และเรานำสิ่งที่เราได้รับเนี่ยไปแจกจ่ายและช่วยเหลือผู้คนตลอดไป ด้วยความรักและความเมตตาในชีวิตของเรา อาเมน
อาเมน